รวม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 ก่อน
สวัสดีทุกคนนะคะอีกทีหนึ่ง
สวัสดีค่ะชาจ๋า
พร้อมยังคะ
<laughs> Center ไหม
อ่ะชาชาคะเป็นซีรีส์ยูริเรื่องแรกของชาชาเลย
ค่ะ
ทำไมถึงตัดสินใจรับเรื่องนี้คะ
คือ เอ่อ ชาช่าเป็นคนที่ถ้ามีโอกาสก็ถ้าเราทำได้เราก็อยากจะทำอะค่ะ แล้วก็เหมือนชาไม่เคยได้เล่นเป็นบทที่ใกล้เคียงตัวเองเลย การแต่งตัวหรือสไตล์หรืออะไรที่มันไม่ต้องปรับเยอะมากอะค่ะ เวลาตอนที่พี่แก้มอะเขาแบบมาทาบทาม เพราะเขาเห็นจากที่ชา cover เพลงกับน้องเค้กเนอะว่าแบบมันดูมีเคมีแบบโดยธรรมชาติอะไรเงี้ย ซึ่งเราก็ไม่ได้นึกถึงอะไรตรงนั้นเลย วันนั้นที่เรา cover ก็เขาก็แต่งตัวเซ็กซี่ เราก็อืมก็เขาก็เซ็กซี่ดีอะไรอย่างเงี้ย แล้วพอเขาเห็นเขาอยากเอามาเล่นเราก็โอเค อยากอยากลองมากๆ เพราะว่ามันไม่ได้ต้องเป็นคนอื่นมาก แต่ว่าด้วยความที่มันเป็น girl love ค่ะ ชารู้สึกว่ามันค่อนข้างละเอียดอ่อน แล้วมันก็ อาจจะยากตรงนั้นมากกว่าค่ะ
เห็น love scene ก็ค่อนข้างเยอะเลยแบบเมื่อกี้แค่ pilot ออกมาแล้วอืม
นั่งอย่างนี้เลยค่ะ
เออ
ก็ เอ่อจริงๆ พี่แก้มเขาก็มีบอกก่อนว่าแบบจูบได้ไหม หรือว่าแบบ love scene ได้ไหมใกล้ได้แค่ไหนอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าเอ่อเราก็ก็เต็มที่ให้ให้ได้เต็มที่แล้วด้วยความที่น้องเขาเป็นผู้หญิงด้วยเนาะมันก็อาจจะง่ายง่ายกว่า แล้วก็แต่พี่แก้มเขาจะถามตลอดค่ะทุกฉากเลยว่าอันนี้ขนาดนี้ได้ไหมอันนี้ได้ไหมแบบอยู่ในความที่เราแบบ happy ด้วยอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ยากเหมือนกันค่ะเพราะว่าจากในซีนนะมันเหมือน เป็นการสอนสอนศักดิ์เนอะแล้วอยู่ดีๆก็เกิดอะไรขึ้นก็ไม่รู้นั่นแหละก็ตามที่เห็นค่ะ
เรื่องนี้ถือว่าแบบ love scene เยอะที่สุดในชีวิตชาเลย
<laughs> อุ๊ยใช่ค่ะไม่เคยแบบไม่เคยขนาดนี้เลยอะแบบส่วนมากก็คือแบบ แค่นั้นเลยแต่ว่าอันนี้คือมันน่าจะเป็นอีกมิติหนึ่งที่แบบคนได้เห็นเลยอะค่ะ
ลิลิ limit เราจริงๆเราให้เต็มที่คือ
แค่ไหนประมาณไหน
แค่ไหน หรือถ้าบางบางบางฉากขอแบบจริงเลยอะไรเงี้ย
ถ้ามันเออคือ
มีแบบมุมไหมมีแบบมุมกล้องอะไรที่มัน
มีไหม เออ
ไม่ไม่มีมุมอะค่ะพี่แก้มบอกว่าขอไม่มุมได้ไหมแบบได้แค่ไหน
เกิดแบบ เลย
เออ
ก็เอาแค่นั้นเพราะว่าอย่างซีนที่เห็นใน pilot อะค่ะที่แบบสอนศักดิ์อันนั้นคือเขาไม่ไม่กำกับอะไรเลยคือเหมือนมีบทโอเคพูดจบเออเก็บ act สอนศักดิ์นู่นนี่แล้วก็แบบเค้กเค้กเขาเป็นคนเริ่มซะมากกว่าเวลาเขาเริ่มเราก็ค่อย react แล้วก็แบบ ต่อไปเลยยิ้ม
มีส่งบทให้ใครช่วยดูก่อนไหมคะ
เออสกรีนไหม
อะไรนะบทเหรอคะใช่ค่ะพี่แก้มเขาก็จะส่งบทมาให้ดูว่าเออประมาณนี้นะโอเคไหม
ก็ส่งบทหรืออะไร
ไม่แบบเราส่งให้แฟนอะไร
ค่ะเพราะ
ให้แฟน
อ
อย่างเงี้ยให้ช่วยดูก่อนอะ
เออให้ให้ใคร
๋อ
ไร
ดูไหมหรือว่าอะไร
ก็ ก็บอกเขาว่าแบบเออมีจูบเลยนะอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ค่ะก็แต่ว่าคือเขาก็เหมือนเห็นเราอ่ะเป็นเป็นสไตล์เนี้ยมามานานมากๆแล้วแล้วเขาก็เข้าใจว่ามันมีเคมีอะไรบางอย่างกับผู้หญิงเขาก็เลยไม่ได้รู้สึกแปลกใจที่เราแบบได้มาเล่นบทนี้เงี้ยค่ะ
อืม เลโอได้เห็นแบบ pilot บ้างยัง
Pilot ยังไม่เห็นนะคะแต่ว่าก็มีที่ที่เราไปถ่ายกันเนี่ยแหละชาก็เอาซีนสั้นๆให้ดูแบบพี่ดูชาจูบไหม
เออ
<laughs> เขาบอกมาสิมาสิแล้วดูทักเอออืมโอเคโอเคอะไรอย่างเงี้ยเหมือนเหมือนไม่ดูยาวเขาบอกโอ้อะไรอย่างเงี้ย
เออ แสดงว่าเขาก็โอเค
เขาก็โอเคกับเรื่องกัน
เขาก็โอเคอะค่ะเขาเขาก็เข้าใจว่ามันคืองานด้วยแล้วก็เขาก็รู้ว่าชาช่ากับเค้กอะรู้จักกันแล้วก็แบบสนิทกันอยู่แล้วแล้วก็ที่เขาเลือกมาก็เพราะว่าเนี่ยแหละมันมีเคมีตรงที่พี่พี่แก้มแล้วก็พี่พี่พี่ทีมงานเห็นนะคะ
อืม
อ่ะพูดถึงความรักบ้างเป็นไงบ้างคะสิบห้าปีแล้ว
อืม
สิบห้าปีแล้วอะค่ะไวมากเร็ว
ไวมาก ไวมาก
ยาวนานด้วย
มากๆดีอะค่ะดีดีเหมือนเดิมค่ะ
บอกสิบห้าปีแล้วตลอดไปคนนี้
ค่ะ <laughs> ใช่คือด้วยความที่มันไม่ได้แบบหวานเว่อร์ๆอะไรเงี้ยใช่เลยรู้สึกว่ามันอาจจะไม่ได้ทำให้ เลี่ยนหรืออะไรเงี้ยค่ะเราเป็นตัวเองแบบนี้เลยอะคือช่วงแรกๆที่รู้จักกันเราอาจจะมีแต่งกระโปรงบ้างเพื่ออะไรก็ไม่รู้แต่ว่าสักพักหนึ่งเราก็ต้องกลับมาเป็นตัวเองค่ะแล้วก็เดี๋ยวนี้เขาก็แบบทำไมต้องแต่งตัวเป็นผู้ชายแล้วก็นี่คือชาช่าก็คือเดินด้วยกันก็เป็นกอบไม้อะค่ะคู่กัน
เออ
มากกว่าเพราะทุกคนเห็นแล้วคนจะแบบบางครั้งก็แบบแมนกว่าพี่อีกนะ
เออ
แบบบางครั้งเขาแบบแต่งตัวแบบน้อยๆใช่ป่ะเราแต่งอะไรเงี้ยเขาก็แบบ
เขามีให้ขอแบบเปลี่ยนเป็นแบบเอ้ยเธอหวานหวานบ้างนะอะไร
หวานนิดนึงอะไรอย่างเงี้ย
คือจริงๆอ่ะเขาชอบให้เราหวานอยู่แล้วแล้วผู้ชายทุกคนคงอยากให้แฟนตัวเองแบบสวยหวานซึ่งเวลาเราไปเล่นบทที่มันแบบแต่งตัวเซ็กซี่เขาเขาชอบแต่ว่าพอเรามาเป็นตัวเองในชีวิตจริงเขาบอกเป็นไปเถอะสิบห้าปีอยากเป็นอะไรเป็นไปเลย
อ๋อ
อืมถ้ามีแบบแลกเปลี่ยนเสื้อผ้ากันใส่ ถ้าผ้ามันคล้ายๆกัน
ใช่ค่ะเวลาไปช้อปปิ้งสิ่งที่ดีที่สุดคือเดินแต่ section ผู้ชายด้วยกันไม่ต้องมานั่งรอฉันเลือกชุดผู้หญิงเพราะว่า
ยัง
ไม่เลือก <laughs>
อย่างสิบห้าปีอ่ะหลายคนลุ้นเรื่องแต่ง
ตั้งแต่
เออ
เรื่องแต่งงานคือจริงๆก็ก็คุยกันค่ะคุยกันเล่นๆตลอดเวลาเพราะว่าเอ่อมันก็สนิทกันมากๆค่ะแต่ว่าก็ไม่รู้รอรอเขามาขอ
เออ
เขามีพูดบ้างไหมเพราะว่าหลายคนก็แบบเออลุ้นอะไรอย่างเงี้ย
เออก็มีคุยกันเล่นๆค่ะแต่ว่ายังไม่ได้แบบโอเคเมื่อไหร่อะไรเงี้ยเพราะว่าเหมือนด้วยตัวชาช่าเองนะแล้วก็ตัวเขาคือเราทำงานด้วยกันทั้งคู่ชาแบบทั้งสักทั้งแบบทำทำเยอะมากๆแล้วก็เลยยังรู้สึกว่ามันยังไม่อาจจะยังไม่ถึงจุดที่เราจะต้องแบบโอเค commit ว่านี่คือการแต่งงานหรือว่ามองถึงอนาคตเป็นการมีลูกหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออ
หลายคนบอกว่าเราไปดูงานแต่งกันหรือเปล่าเพราะว่าหลังๆเดินสายงาน
เออที่ไป
ไปไปอย่างล่าสุดก็คือพี่เมาส์
แต่งหลายงานทั้ง
ไปงานเดียวค่ะ
เมาส์ แบมไงแบมด้วย
อ๋อแบมเออ
อาแบมใช่
แบม
คือชาช่ากับพี่โลเป็นคนที่ปกติจะไม่ค่อยไปงานแต่งงานเพราะว่าไม่ใช่คนที่แบบสังคมมากไม่แบบมาแต่งตัวมาอะไรเงี้ยมันจะค่อนข้าง ใช้แบบความพยายามเยอะค่ะแต่เราไปงานงานแบมแล้วก็อะตอมอะตอมห้ามทิ้งแล้วก็ล่าสุดพี่เมาส์แต่งานพี่เมาส์อ่ะ คือพี่บูมอ่ะบูมหมูกระทะอ่ะเขาจับดอกไม้แล้วมายัดใส่มือ
เออ
อ๋อ
ชา
เออ
คือชาไม่ได้มีส่วนเอี่ยวเลยเพราะปกติอะชาจะเป็นคนที่ไม่ไปยืนแบบรับดอกไม้อยู่
เออ
อ่
แล้วอะไร
แสดงว่าเขา
า
เงี้ย
ก็อยากลุ้นให้เราแต่งแล้วไง
ให้เราเออเป็นคู่เราต่อไปไง
เพราะมันนานแล้ว
ก็ทุกคนแบบพี่นิกกี้อะไรเงี้ยทุกคนก็แบบ
เออ
เออเชียร์
เชียร์แต่ว่าค่ะก็อุ๊ย <chuckles> ก็ประมาณนั้น
เออใครจะแต่งก่อนไหมมีโอกาสลุ้นเออคู่เราคู่โฟกัสคู่
เราคิด เราคิดว่าเออคู่เรากับ โฟกัสเร็ว
หูชาชาคิดว่าพี่เจมส์อาจจะแต่งก่อนเพราะพี่เจมส์โต
ใครอะไรอย่างงี้ เออ
กว่า เพราะว่าเขามีมีสัมภาษณ์แล้วพูดเรื่องแบบเหมือนเตรียมอะไรอย่างเงี้ยกัน
อ่าพูดเรื่องแล้ว
เออ
แล้ว
แต่เราก็พูดแล้วนะเหมือนแบบก็
เราก็รู้เออ
ยังไม่เตรียมค่ะยัง
ก็คิดไว้เหมือนกันไง
เออเรายังไงชาชา moment ต้องหน้าสวยผมสวยพร้อมแหวนมือ
อุ้ยชาชาว่าคงเป็นก๊อปไม้อะค่ะคู่กันอะ ใช่ bounce
ไม่ได้แบบเตรียมว่าเออมันต้องพร้อม
เออ
ต้องพร้อมสวยทุก
เพื่อจะแบบ
ไม่
วันอะไร
เออรอ
อะชาชา
เงี้ยแต่ง
คุกเข่านะอะไรอย่างนี้ไหม
อืมไม่ค่ะชาชาคือชาไม่ไม่คิดแล้วไม่ไม่ hope ไม่ไม่แบบ ไม่เตรียมตัวเลยว่าอุ้ยเดี๋ยวฉันจะต้องใส่ชุดขาวทุกวันแล้วต่อจากนี้อะไรเงี้ยคือไม่ได้ไม่ได้อันอะไรเรื่องเรื่องนั้นเลยอะค่ะแต่ถ้ามันเกิดขึ้นมันก็เฮ้ยโอเคแต่ว่าต้องบอกว่าพี่ต้องถ่ายนะชาต้องเป็นคอนเทนต์ด้วยอะไรอย่างงี้
อ๋อ เป็น
<chuckles>
ด้วยเออ
ก็ก็รอลุ้นกัน
เอาเรารู้กันเนาะ
ก็รอลุ้นกันค่ะอีกอีกสักพักไปก่อนตอนนี้เลี้ยงเลี้ยงลิงเลี้ยงอะไรอย่างงี้ไปก่อน <chuckles>
ชอบมองมันไม่แบบไม่ไม่เกินกี่ปีอะไรเงี้ยเพราะว่าเราก็คบกันมาตั้งสิบห้าปีแล้ว
ไม่มี limit นะคะไม่ไม่ได้คุยกันว่าแบบเมื่อไหร่ดีอะไรเงี้ยเพราะว่ารู้สึกว่าทุกวันมันมันก็โอเคอยู่แล้วค่ะแต่ว่าก็ก็ก็คงมีแน่นอนแต่ว่ายังไม่ได้แบบระบุว่าเมื่อไหร่หรือว่าใกล้หรือไกลอะไรเงี้ยค่ะ
ยังปรับอะไรกันอยู่ไหมคะสิบห้าปีแล้ว
ไม่ปรับแล้วค่ะข้อข้อดีคือเราเหมือนเขารู้จักเราเต็มที่เรารู้จักเขาเต็มที่มันไม่มีมาทะเลาะอะไรกันแบบ เอออีกแล้วอะค่ะมันมันง่ายขึ้นเยอะมากเขารู้ว่าเราคิดอะไรเรารู้ว่าเขาคิดอะไรแล้วก็เข้าใจกันเหมือน
อืม
support กันด้วยค่ะ
แต่คงยังไม่ใช่ปีนี้เนาะเพราะมี
ไม่ใช่ปีนี้เร็วๆนี้เซอร์ไพรส์
ปีนี้เราซีรีส์ก่อน
ไม่ค่ะยัง
ก็อาจจะสิ้นปีเขาอาจจะเซอร์ไพรส์ก็ได้
ขึ้น story ขึ้น ไอ จีไม่มีนะ
เดี๋ยวก่อนขอน้องเค้กก่อนให้เราได้แบบสนุก
อ๋อ
อ่า
กับส่วนของเราก่อน
อ่า
โอเ
อ่าโอ
โอเ
ค
เคขอบคุณ
ค
ขอบคุณมากค่ะ
ชาชาครับลูกเอา insert ถ่ายรูปนะ